ก็มีจอ LED ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำหนังสือนะครับโดยให้ท่านรองผู้ว่าดูตลอดเพราะทางท้องถิ่นก็จะทำหนังสือแล้วก็โทรประสานติดตามงานกันตลอดนะครับ PP เหมือนกันทุกปีนักกีฬากี่ชาติก็แล้วแต่นะครับพักที่นี่หมดแล้วก็ครับโดยมีผอใหญ่นะครับผอกลุ่มวันนี้ท่านสมาจังหวัดมาไหมครับ
มาจ้า
เอามาแล้วนกคุดมาแล้วนกคุดทีมบอร์ดกีฬาจังหวัดทีมกกทก็จะร่วมดำเนินการเหมือนกับปีที่แล้วนะครับฝ่ายยานพาหนะขนส่ง นะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ประสานกันแต่ทางขนส่งจังหวัดผมก็ประสานตลอดการในวันนี้นะครับสงขลาเราเนี่ยจัดงานกีฬาเยอะมากเยอะจนแทบจะทุกคนบอกว่า อนุเคราะห์ขอความ ขออนุญาตจากท่านในการช่วยเหลือนะครับ เกลื่อนอยู่แบบไม่มีระเบียบท่านลูกชายดูแลหมดฉะนั้นวันนี้เทศบาลนครได้เงินบ้างครับไม่มีใครเคยได้เงินเลยนะครับให้มีข้าวกินกับน้ำกินก็ถือว่าโอเคแล้วสร้างความสุขให้คนส่วนรวมนะครับมันมีทั้งหักล้างและมาเบิก อันนี้การท่องเที่ยว
จะส่งโลโก้ไปให้
ได้ครับเชิญเลยครับ
ก็ ฝากว่าตรงไหนที่มีค่าใช้จ่ายที่ ไม่จำเป็นต้องไปขอซ้ำอีกทีนะครับ
อยู่ที่เต็นท์อำนวยการที่เราไปทำครับส่วนของเราจะใช้ค่ายเดียวเลยนะครับไม่ขออื่นแล้วแต่ว่าเงินดีไม่ดีเราต้องหาได้ครับถ้าเกิดมันมีปัญหาครับแต่ถ้าทุกคนต้องช่วยครับถ้าลูกไหนที่ฟรีก็ราชการอันนี้เราเอาแต่ถ้าเราขอไปแล้ว ท่านผิดราชการนะครับผิดระเบียบท่านอย่า